กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวครูและหมู่มิตรดีทุกท่านนะคะ วันนี้ได้โอกาสมาขอส่งการบ้านอีกวันนะคะ เห็นคิวว่างนะคะ ก็ รัชกรนะคะ ขอแนะนำตัวอีกทีนะคะ รัชกรกุลเสวตชื่อเล่นชื่อยูนะคะ ตอนนี้ก็อายุห้าสิบสองปีค่ะ ปัจจุบันก็อาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เป็นนักศึกษาอริยปัญญาตรีปีเพิ่งปีที่หนึ่งนะคะ เพิ่งจะสมัครเมื่อวันที่สิบสามตุลาที่ผ่านมา แต่ว่าก็ได้เรียนหลักสูตรแพทย์วิถีธรรมค้ำจุนโลกออนไลน์มาตั้งแต่รุ่นที่สองมา มาเรื่อยๆนะคะ ก็มีเว้นวรรคไปบางรุ่น เพราะว่าภารกิจก็ไม่ได้ติดตามนะคะ เมื่อเมื่อวันก่อนได้มาแชร์สภาวะธรรมของตัวเองที่เอ่อมีมีความเจริญขึ้นทั้งทางด้านสุขภาพแล้วก็ทางด้านเอ่อสภาวะจิตใจนะคะ จากการที่ได้เรียนออนไลน์มา ที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่เรื่องสุขภาพก็ท่านก็แข็งแรงดีขึ้น ตัวเองก็แข็งแรงดีขึ้นจากการปฏิบัติตามหลักเอ่อยาเก้าเม็ดใช้อาหารเป็นยานะคะ วันนี้ก็อยากจะมาแชร์เอ่อเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อพลังของการที่อยากจะแบ่งปันด้วยใจบริสุทธิ์นะคะ เพราะว่าตัวเองอ่ะตอนนี้ไม่ได้ทำงานประจำแล้วนะคะ เมื่อก่อนนี้ก่อนที่จะมาเรียนแพทย์วิถีธรรมเนี่ยก็เคยทำงานอยู่องค์การระหว่างประเทศแห่งหนึ่งนะคะ แล้วก่อนที่จะ เอ่อเริ่มการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยตัวเองก็ได้พักสัญญาหมายถึงหมดสัญญากับทางที่ทำงานแล้วก็เลยใช้เวลาที่จะเรียนรู้อยากจะเรียนรู้ศาสตร์ของพระราชาของในหลวงรัชกาลที่เก้าก็เลยฝึกที่จะพึ่งพาตนเองได้รับการอบรมเรื่องการทำกสิกรรมธรรมชาติจากโครงการพึ่งตนเพื่อชาติมา แล้วก็พยายามจะเอามาปฏิบัติตัวเองมาเรื่อยๆตามวาระที่ที่สามารถจะหาโอกาสได้นะคะซึ่งเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยก็เจนก็ได้พยายามจะหาผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมามาใช้เองอะนะคะ ก็คือวันนี้อยากจะจะโชว์ผลงานนะคะก็ทีนี้ค่ะเป็นสเปรย์มะกรูดนะคะ ใช้ไล่แมลงกันยุงค่ะ ก็อันนี้เป็น เป็น ผลิตภัณฑ์ที่รู้สึกว่า ตัวเองเนี่ยได้รับพรนะคะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เคยแชร์แล้วว่าเป็นคนที่ชอบโดนยุงกัดแล้วก็จะรำคาญกับยุงมากเลยที่จะต้องถูกยุงกัด เรื่อยๆเลย ก็เลยคิดว่าจะทำยังไงที่จะไม่ให้โดนยุงกัด ก็พยายามหาค้นคว้าหาจากทาง ยูทูป ว่า จะต้องใช้อะไรที่มันจะป้องกันยุงได้ ก็เลยทราบ ได้ความรู้จากเอ่อเอ่อ ยูทูป ของ ที่ที่ว่าจะเป็นของสันติอโศกนะที่เขาจะทำเป็นสเปรย์มะกรูดอย่างนี้ค่ะสำหรับไล่ยุงก็เลยลองเอามาศึกษาดูว่าจริงๆวิธีการทำก็ไม่ได้ยากก็คือเอาผิวมะกรูดมาหมักกับน้ำส้มสายชูเอาผิวมะกรูดมาหมักกับน้ำส้มสายชู แล้วก็มาผสมน้ำ เอ่อตามตามสัดส่วนครึ่งต่อครึ่งอันนั้นคือคือสูตรที่ได้เรียนรู้มาใช่ไหมคะแล้วพอดีว่าก็ที่สวนนะคะก็มีคุณน้าคุณน้าเพื่อนบ้านที่สวนท่านก็มีมะกรูดอยู่ต้นหนึ่งค่ะซึ่งลูกดกมากแล้วท่านก็ปล่อยให้ร่วงแบบตายตามต้นนะคะไม่ได้ทำอะไรเราก็เลยเคยบอกท่านว่าเมื่อก่อนนี้ท่านก็เคยให้มาแล้วก็เอามาทำแชมพู เอ่อน้ำยาล้างจานอะไรใช้ในบ้านไปครั้งหนึ่งแล้วแต่คราวนี้พอได้รับสูตรนี้มาก็เลยไปขอมะกรูดท่านมาค่ะว่าถ้าท่านไม่ได้ใช้ก็ขอมาจะลองเอามาทำก็เลยลองเอามาทำดูค่ะ แต่ก็ด้วยความด้วยพลังที่คิดว่าอยากจะ ได้ตัว ผลิตภัณฑ์ที่มันไม่ต้องไป ฆ่ายุงเพราะปกติเราจะใช้สเปรย์ฉีดใช่ไหมคะคุณก็ฆ่ายุงจริงๆเราก็ไม่อยากจะทำร้ายเขาหรอกแต่ไม่ใช่อยากไม่อยากให้เขามากัดเราก็เลยจะทำสเปรย์ตัวนี้มาใช้ก็มันแค่ใช้ไล่ยุงแล้วก็ป้องกันไม่ให้เขามากัดเราด้วยก็เลยมาลองทำดู ซึ่งมาใช้ดูก็ได้ผลดีค่ะเพราะว่าพอเริ่มเอามาฉีดฉีดเนี่ยก็รู้สึกว่าเหมือนยุงจะไม่ได้มาอยู่ในบ้าน เหมือนเมื่อก่อนเหมือนไม่ค่อยเจอยุงมากัดในบ้านแล้วบางทีเผลอออกไปนอกบ้านก็ไม่ได้ทาไม่ได้ทากันไปก่อนก็โดนยุงกัดกลับมา ก็ลองเอามาทาดูก็หายคันเร็วขึ้นกว่าเมื่อก่อนที่มันจะเป็นตุ่มแบบเม็ดใหญ่ๆบวมๆขึ้นมาค่ะแต่พอใช้ตัวนี้ค่ะมันก็หายเร็วค่ะ ก็เลยก็เลยได้ความคิดว่าเราอยากจะทำเพื่อไปแจกเพื่อนๆหรือว่าเอาไปให้คนอื่นที่เขาต้องต้องใช้เวลาไปสวนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยเอามานั่งคิดออกแบบดีไซน์ฉลากอะไรอย่างเงี้ยของตัวเองด้วยค่ะทำทำเองทุกขั้นตอนเลยค่ะออกแล้วก็หา หารูปหารูปอะไรจากทางอินเทอร์เน็ตนะคะมามาทำเป็นแบบ แล้วก็ซื้อขวดมาเป็นจุดแล้วก็ได้เอานำไปนำเสนอให้เพื่อนๆที่เป็นเอ่อ เจ้าของสวนที่ทำที่อยู่ในเครือข่ายเกษตรกรรมธรรมชาติด้วยกันนะคะเพราะตอนนี้ก็เลยนำเสนอเขาว่าเอ่อเราสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นตัว เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราจะไปออกร้านเพราะเดี๋ยวนี้เอ่อเขาจะมีการรวมรวมกลุ่มกันใช่ไหมที่ก็ไปออกร้านไปเอามืออะไรกันอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีการแบบว่าเอาผลิตภัณฑ์เอาดีมาอวดกันว่าใครมีผลิตภัณฑ์อะไรเราก็เลยว่าอันนี้เราสามารถใช้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งของกลุ่มเราซึ่งตอนนี้เราจะเป็นกลุ่มของเครือข่ายเกษตรกรรมธรรมชาตินครปฐมอะค่ะเพราะว่าตอนนี้แปลงอยู่ที่นครปฐมก็เลยมีการรวมกลุ่มกับเพื่อนๆในนครปฐมก็เลยได้ตัวนี้มา เป็นเป็นตัวหนึ่งที่ที่มันเป็น ความคิดที่มาจาก ที่เราปรารถนาดี <laughs> เราเราไม่อยากจะก่อกรรมกับยุงแล้วเราก็เออเราเลยได้ตัวนี้มาแล้วก็ได้เผื่อแผ่เพื่อนๆด้วยแล้วเราก็ได้ใช้ในบ้านได้แก้ปัญหาของตัวเองด้วยซึ่งรู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่ได้รับพรมาเพราะก่อนหน้านี้เราก็ไม่เคยมีปัญญาที่จะทำอันนี้ได้อยู่ดีๆมันก็มีปัญญาทำได้มาถึงขนาดนี้ก็รู้สึกบอกว่าเออชื่นชมในในพรที่ได้รับอะค่ะจริงๆไม่ได้คิดว่าเป็นเป็นเอ่อของของตัวเองเพราะว่าถ้าก่อนหน้านี้เรามีมันคงจะมีมานานแล้วแต่เหมือนเหมือนเป็นปัญญาที่เราเพิ่งได้มาจากการที่เราอาจจะ มีศีลเพิ่มขึ้นที่ว่าไม่อยากจะเบียดเบียนสัตว์อย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะขอแชร์ตัวนี้ เราส่งการบ้านแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
อนุโมทนา รัชกรนะคะ เป็นยังไงคะน้องเอเราก็จะมีผู้ที่สามารถที่จะพึ่งตนเรียบง่ายสไตล์พวทได้อีกหนึ่งท่านนะคะ
อืม
การหมักนะคะหมักนานไหมคะหมักกับน้ำส้มหมักนานไหมคะ
จริงๆถ้าหมักเนี่ยข้ามคืนก็ใช้ได้แล้วค่ะแต่ถ้าสมมติว่าเรามีเยอะเราก็หมักเอาไว้พอเวลาเราจะใช้เราค่อยเอามาผสมก็ได้
ตอนไปผสมน้ำผสมอัตราส่วนเท่าไหร่คะ
เอออันนี้ที่ทำนี่ถ้าสมมติเราหมักใหม่ๆแล้วก็ในในสัดส่วนที่ทำนี่ก็คือเอ่อน้ำหมักเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น้ำน้ำสะอาด ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วมีมีเอ่อของรัชกรมีเติมแอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไป สองเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะแอลกอฮอล์นี่มันจะช่วยให้มันระเหยเร็วเวลาถ้าเราเอามาทาแบบนี้มันจะไม่ไม่รู้สึกว่าเป็นน้ำเยิ้มเกินไปมันก็จะถูมือหรืออะไรมันก็จะระเหยเร็วเวลาฉีดมันก็จะระเหยไปเร็วแล้วตอนแรกคิดว่ามันจะมีกลิ่นมะกรูดแบบฉุนเหมือนเวลาหมายถึงว่าเหมือนเวลาที่เราหั่นผิวมะกรูดใหม่ๆแต่เวลาพอเรามาผสมแล้วเนี่ยมันจะมีแค่กลิ่นอ่อนๆค่ะมันจะมีกลิ่นเหมือนมีกลิ่นน้ำส้มสายชูกับมะกรูดอ่อนๆพอสักพักหนึ่งมันก็ไม่มีกลิ่นแล้วค่ะใช้กับเด็กได้ด้วยอันนี้ก็ใช้กับหลานได้ทาทาผิวเด็กก็ได้ แล้วพอทาไปทุกวันทุกวันรู้สึกว่าผิวนุ่มเนียนขึ้นด้วยค่ะรู้สึกเหมือนบำรุงผิวด้วยค่ะ ไม่ไม่ไม่มีอันตรายต่อสุขภาพเลยค่ะ เข้าปากเข้าตาก็ได้เพราะว่าใช้เอ่อแอลกอฮอล์ที่เป็นเอทิลแอลกอฮอล์
อืม
ไอ้ไม่ใช่เข้าตาไม่ได้นะคะเข้าปากเข้าจมูกไปถึงดมได้สัมผัสได้ไม่เป็นไรแต่เข้าตาไม่ได้อาจจะแสบอันนี้ต้องระวังอย่างเดียวที่เข้าตา
ของของไอ้พวทของเราก็มีแบบที่อาจารย์พาหมักนะคะที่แบบใส่ข้าวสารนะคะ
ค่ะ
ใส่ข้าวสารแล้วก็ใส่ผลไม้ที่มี รสหวานใช่ไหมคะเพื่อให้เกิดแอลกอฮอล์แล้วก็หมักด้วยใช้ พืชผักที่มีสารหอมระเหยลงไปนะคะอันนี้ก็เป็นสเปรย์ของพวทของเรานะคะก็จะเป็นแบบอีกแบบหนึ่งที่ประหยัดเรียบง่ายอีกเช่นกันค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ขอบคุณที่นำมาแบ่งปันนะคะอาราชกรนะที่เป็นท่านที่อยากได้บัวหรือเปล่าคะที่สวนเก้าเห็นพี่น้องบอกว่าไปเข้าค่ายที่สวนเก้านะคะ
ใช่
มีได้บัวไปปลูก
ใช่ค่ะเดี๋ยวอาจจะต้องแวะแวะไปดูบัวที่สวนเก้าก่อนเพราะว่าที่แปลงนาของตัวเองเพิ่งจะขุดปรับไว้แต่ว่ายังไม่ได้หาอะไรไปปลูกนะคะแต่เพราะว่าแค่คิดว่าปลูกข้าวก็อาจจะปลูกข้าวอย่างเดียวอาจจะยังไม่มีเวลาไปดูแลมากก็ไม่รู้ว่าปลูกบัวจะง่ายกว่าหรือเปล่าก็เลยคิดถึงบัวไว้ด้วยค่ะ
อืมอืมค่ะ
เป็นน้องเอค่ะ
ค่ะก็อนุโมทนากับอาราชกรด้วยนะคะที่มันเกิดจากเจตนาดีของเรานะคะทำให้ปัญญามันเกิดเหมือนที่อาบอกเลยค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งเอว่ามันเป็นเรื่องศีลด้วยค่ะเพราะศีลที่เราตั้งขึ้นนี้โดยเฉพาะศีลข้อหนึ่งที่เราจะไม่เบียดเบียนชีวิตคนอื่นสัตว์อื่นใช่ไหมคะมันส่งผลทำให้ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ สามารถผลิตออกมาได้แล้วก็ใช้ได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่แล้วก็ทำให้เนี่ยมองมองดูมันก็เหมือนเป็นผลิตภัณฑ์นะแต่จริงๆแล้วมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากศีลของเราที่สูงขึ้นนะคะศีลของเราที่สูงขึ้นเพราะว่าหนึ่งเราไม่เบียดเบียนแหละสองเรามีจิตเมตตาแบ่งปันผู้อื่นใช่ไหมคะสามเราคิดมาเพื่อให้ทุกๆคนนะคะสามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยยกเว้นฉีดเข้าตา <laughs> แต่ว่าซึ่งตรงนี้อ่ะมันมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะคือเอเชื่อว่าในหลายๆคนหลายๆท่านนะคะเวลาจะทำอะไรเนี่ยบางครั้งอ่ะเหมือนยกกรณีย้อนกลับไปเหมือนอาชาติพุทธอย่างเงี้ยค่ะอาชาติพุทธก็บอกว่าถ้าเราทำเพื่อขายเพื่อให้ได้กำไรเยอะๆบางทีเจตจำนงของเรามันไปอยู่ตรงนั้นไงแต่เนี่ยเจตจำนงของอาราชกรก็คือเพื่อผู้อื่นด้วยค่ะตัวเองอาจจะได้ประโยชน์ในการที่ว่าเออยุงหรือมดอะไรเงี้ยมันจะมากัดน้อยลงแต่จริงๆเจตนาหลักอ่ะก็เพื่อผู้อื่นใช่ไหมคะอันนี้ก็ขออนุโมทนาจริงๆนะคะกับจิตที่บริสุทธิ์ค่ะขอให้ตั้งอธิศีลเพิ่มเพิ่มขึ้นไปนะคะจะมีผลิตภัณฑ์ที่ดีๆสำหรับผู้อื่นเช่นนี้ต่อไปค่ะ
ค่ะจริงๆอยากจะมีเรื่องที่อยากจะขอคำแนะนำอยู่ค่ะถึงแม้จะเป็นเจตนาที่ดีนะคะเนื่องจากว่าเออมีการต่อยอดนะคะว่าตอนนี้มีมีเพื่อนที่เอ่อทำงานจิตอาสาเป็นมูลนิธิด้วยกันใช่ไหมคะเราก็เลยเห็นว่าเออเราน่าจะขยายเอาไปเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับหาเป็นกองบุญทุนการศึกษาช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสได้ค่ะเออแล้วตอนก็เลย มีมีคิดต่อยอดไปขอ มะกรูดจากสวนเพื่อนที่เขาอาจจะมีต้นมะกรูดเยอะ ก็ได้มะกรูดมาแล้วก็เอาไปให้ครอบครัวเด็กที่ด้อยโอกาสค่ะเขาช่วยช่วยในการผลิตใช่ไหมถ้าสมมติมีเพื่อนอยากจะสั่งไปใช้หรือว่าแต่ตอนนี้ก็จะโปรโมทว่าใครอยากสั่งไปทำบุญ
อืม
ถวายพระอะไรแบบนี้ใช่ไหมช่วงช่วงที่ช่วยเป็นช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเนี่ยก็มีเพื่อนสั่งมาค่ะเพื่อให้ทำร้อยขวดค่ะ <laughs> ก็เลยก็เลยเจอไปขอให้ให้ให้ครอบครัวเด็กที่ได้โอกาสที่อยากจะสนับสนุนเสริมการทุนการศึกษาให้เขาช่วยทำเราก็ได้มะกรูดมาละแต่พอดีช่วงเนี้ยครอบครัวเขาเอ่อเจ็บป่วยกันก็เลยช่วยเราไม่ได้เลยกลายเป็นภาระเราว่าเราต้องเป็นคน คนทำหนึ่งร้อยขวดมันมีมันมีลึกๆที่ว่าเราไม่ได้คิดจะต้องมาเป็นคนทำนะเราอยากจะไปให้เด็กช่วยทำเพื่อจะได้ให้ทุนการศึกษานี้กลายมาเป็นภาระเราซะแล้วมันรู้สึกร้อนๆอยู่ข้างในนิดนึงค่ะอาจจะขอปัญญาผู้รู้ช่วยช่วยจัดการหน่อย
ค่ะ รู้สึกว่าเป็นภาระของเราทันทีเลยเหรอคะ
เพราะมันรู้สึกมันเยอะเกินแบบมันเกินคาดนะคะอยู่ดีๆก็ได้มีมีผู้ใจบุญอยากอยากจะเอาไปทำบุญสักหนึ่งร้อยมันมันมีความคิดนี้ขึ้นมาว่ามันกลายเป็นภาระของเราแล้วหรือเปล่าเนี่ย
แล้วแล้ว
เราจะคิดเป็นภาระสิคะเราเราต้องคิดว่าเราบำเพ็ญใช่ไหมคะน้องเอ
อาราชกร
เราต้องคิดว่าโอ้โหเรามีโอกาสได้บำเพ็ญนะเรามีโอกาสได้ทำสิ่งดีๆเป็นกุศลนะคะต้องคิดเป็นกุศลของเราอย่าไปคิดว่าเป็นภาระค่ะคิดว่าโอ้มีโอกาสได้บำเพ็ญแล้วมีโอกาสได้ทำสิ่งดีๆนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
คือคือ
ใช่ค่ะมันอาจจะมีไอ้ตัวเนี้ยค่ะมันแอบซ่อนอยู่เนี่ยดูซิว่าจะเอาไปไปให้ช่วยเด็กให้เด็กช่วยทำไม่ใช่เหรอแล้วเด็กเขาเออเขาไม่ไม่ไม่อยู่ในภาวะที่ทำได้เราต้องทำเองทั้งหมดแล้วนะเนี่ยเพราะว่าเราก็รับรับเรียกไงคะ
อืม
เอ่อรับเอ่อคำรับปากเข้ามาแล้ว
มันเป็นเหมือนเหตุการณ์อะเหตุการณ์มาทดสอบใจเราว่าเราอะแน่วแน่ในการที่จะบำเพ็ญเส้นทางนี้ใช่ไหมบำเพ็ญที่จะเอาไปให้คนอื่นด้วยใจที่บริสุทธิ์ใช่ไหมคะเออมันเป็นเหตุการณ์มาทดสอบเราไงถ้าเรารู้สึกว่าอึดอัดใจลังเลใจอะแปลว่าความแน่วแน่ของเราอะคือเราก็อาจจะยังไม่เต็มนั้นเต็มที่ไงแต่พอมีเหตุการณ์นี้เข้ามาคือถ้าไม่มีเหตุการณ์นี้ตอนแรกก็จะรู้สึกดีใจโอ้เราได้บำเพ็ญโอ้คนนั้นเราก็ได้ช่วย อันนี้เราก็ได้เอาไปบำเพ็ญแจกเอาเอาไปบำเพ็ญที่เขาจะเอาไปแจกเอาไปถวายอีกทีหนึ่งใช่ไหมโอ้ยนั่นมันมีแต่ความสุข happy มาตลอดเลยพอไม่มีเหตุการณ์นี้ขึ้นมาต่างหากแหละค่ะมันถึงจะเป็นกุศลที่ดีเพื่อให้ทดสอบใจเราจริงๆเลยนะคะว่าใจเราจริงๆอ่ะคิดแบบไหนเมื่อมีเหตุการณ์ที่ไม่ได้ดั่งใจเราขึ้นมานะพี่ออนนะพอมันไม่ได้ดั่งใจเราขึ้นมาตรงนี้ค่ะเราจัดการกับใจเรายังไงวิธีอย่างที่พี่ออนบอกก็เป็นวิธีที่หนึ่งเลยค่ะแล้ววิธีที่ดีนะคะเพราะเราตั้งใจจะบำเพ็ญใช่ไหมคะเราก็ทำเต็มที่แต่สมมติว่าถ้าถึงวันที่เขาจะมารับร้อยขวดอ่ะก็ทำได้แค่เจ็ดสิบขวดอ่ะ เจ็ดสิบขวดก็คือเจ็ดสิบขวดที่เราทำทำเต็มที่ใช่ไหมคะมันไม่มีอะไรที่เราต้องเสียใจหรือลำบากใจหรือแค้นเคืองหรือโทษอะไรใครได้เลยนะคะเพราะนั่นคือเราทำเต็มที่แล้วแต่ถ้าเราถอดใจตั้งแต่เนี้ยขวดแรกเราก็ไม่ทำแล้วเพราะว่าคนนั้นก็ไม่ว่างโอ้ยนี่มันก็เยอะเกินชั้นอะไรเงี้ยมันจะไม่ได้เริ่มบำเพ็ญตรงไหนเลยนะคะ ลองลองลองค่อยๆคิดดูได้ค่ะ
ค่ะ อาจจะจริงค่ะเพราะตอนนี้เลยแบบเลยนั่งจ้องอยู่เนี่ยว่าเออจะจะทำตอนนี้หรือจะรอเด็กดี <laughs> เพราะจริงๆว่าอยากจะให้เด็กเขาร่วมบำเพ็ญแต่พอเขาไม่ว่าเราก็เลยเราจะรอเด็กหรือเราจะทำเองทั้งหมดดีนั่งนั่งนั่งคิดอยู่เนี่ยเสียเวลาไปหนึ่งวันแล้วเนี่ย
อืมอย่าเอาร้อยขวดนั้นมาเป็นข้อทำให้เราทุกข์ค่ะทำเต็มที่เท่าที่เราทำได้จริงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะคุณรุ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เต็มที่ก็สุขใจเต็มที่ได้แล้วนะคะ แต่เราต้องทำก่อนนะคะทำก่อน <laughs> ทำก่อนได้เท่าไหร่พอใจเท่านั้นนะคะก็ไม่ไม่ทำทุกข์ทับถมตนค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้นะคะโอ้โหมีโอกาสได้บำเพ็ญแล้วก็ได้เห็นกิเลสด้วยนะเนี่ยโอ้ดูซิได้ประโยชน์เยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ
อนุโมทนาด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะเราจะไปที่อาสาวรีนะคะ